โอ้โหหมาป่าไหลมา กี่ตัวเลย23 ตัว super mega มา 7,360
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
Say hi ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะพบกันอีกแล้วกับเจ๊สมายสายปั่นวันนี้เจก็อยู่กับ GT21 ของเราเจ้าเก่าเจ้าประจำที่เจเลือกเล่นนะสำหรับใครกำลังมองหาเกมสล็อตเล่นง่ายจ่ายจริงมีบริการพรีเมียมตลอด 24 ชั่วโมงเล่นง่ายจ่ายจริงที่นี่ที่เดียว GT21 เนาะใครอยากตามเจมาเดี๋ยวเจจะทิ้งรายละเอียดเกมไว้ที่ปักหมุดเลยก็แล้วกันเนาะวันนี้ก็จะมาเลือกเล่นเกม Buffalo Win นะอยู่ในค่าย PG นะหอบทุนมาแค่ 1,000 นะคะทุกคนมาลุ้นกันว่าเราจะปัวจะปังหรือเปล่านะ ยังไงก็ฝากรับชมคลิปวิดีโอนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะ เจ๊ไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้ทำตามนะเกมนี้ต้องการ scatter 3ตัวขึ้นไปนะ free spin 3ตัวแหละค่อยได้หมุนฟรีเด้อ มาลุ้นกันนะทุกคนโอ้โหมาดีหมาป่ามาดอกนี้โอ้โหไหลยาวนะดีดขึ้นไปนะ ไหลต่อไหมเอ่ยโอ้โหดอกนี้กินเต็มไปเลยสิจ๊ะปังมากแม่โอ้โหไหลต่ออีกนะตัวแพงมาแบบนี้นะจัดหนักจัดเต็มไม่ได้18ตัวแล้วจ้า เอาเรื่องโอ้โหดอกนี้ดีดตัวขึ้นไป ปังมากแม่โอ้โหคูณ7ไปแล้วนะกดแตกนอกฟรีเกมนะเนี่ย ดอกนี้กินเต็มนะเนี่ยทุกคน เอาดิ920คูณ8ฟาดมา super mega 7,360อ้าวรู้เรื่องมีเหลืองมีเกี้ยวไปเลยจ้าโอ้โหโบนัสอะไรจะแจกง่ายแจกเร็วขนาดนี้นะคะทุกคน ปังไม่ไหวมากแม่ขออนุญาตไม่ไปต่อเด้อ ปังจริงๆอ่ะโอ้โห บวกมาเท่าไหร่เนี่ยทุน 1,000 บวกมา 6,860 นะหมาป่ามาดอกเดียวนะไหลยาวมาที่23ตัวนะ ใครอยากเป็นเจ้าของรางวัลก้อนโตรางวัลเมกาแบบเจ้นะทุกคน GT21 ที่นี่ที่เดียวเนาะใครอยากตามมาก็โอ้โหรีบเลยนะตอนนี้เนาะสำหรับวันนี้เจ้ขอตัวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือ EP หน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้าบ๊ายบาย